สวัสดีครับวันนี้ เตรียมตัวออกเดินทาง ด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะครับเดินทางมาที่สนามบินบุรีรัมย์ครับ ก่อนที่จะเข้าอาคารผู้โดยสาร พร้อมแล้วก็เช็คอินที่เคาน์เตอร์เรียบร้อยครับ ลากกระเป๋าสัมภาระเตรียมขึ้นเครื่องที่ gate สองครับ เดินทางกับสายการบินแอร์เอเชียวันนี้นั่งรอที่ห้องพักผู้โดยสารเครื่องบินมาแล้ว ลากในส่วนของสัมภาระไปต่อไปขึ้นเครื่องกันครับ เดินทางจาก
สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อน แล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน
ความเงียบสงบสู่รุงครับภายใน
Place your own mask first before assisting others under your care.
ห้องโดยสารครับ นี่ก็หลังจากที่เครื่อง landing ไปแล้ว ชมท้องฟ้าที่แสนกว้างไกลครับปลายปีก พื้นด้านล่าง ลงจอดที่สนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ถึงเร็วกว่ากำหนด ถึง สิบห้า นาทีครับ บรรยากาศภายใน อาคารผู้โดยสาร แล้วก็ลากกระเป๋าเตรียมตัวไปหารถแท็กซี่ ไปยังที่หมายโรงแรมครับเพื่อเตรียมภารกิจในวันพรุ่งนี้ต่อ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีทุกคนครับ